สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเรียนคณิตบายครูนุก และในวันนี้นะครับครูนุกมีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนนั่นก็คือเรื่องการบวก ลบ คูณ หารระคนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดแล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ตัวชี้วัดคหนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับสิบ การหาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารระคนของจำนวนนับและศูนย์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ของโจทย์การบวก ลบ คูณ หารระคนได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราจะมาทบทวนเรื่องการคูณก่อนนะครับ ห้าร้อยสามสิบสี่ คูณกับ เจ็ดสิบสอง นำสองไปคูณกับ สี่ ได้ แปด ต่อไป สอง คูณกับ สาม ได้ หก และตัวสุดท้าย สอง คูณ ห้า ได้ สิบ ต่อไปนำเจ็ดนะครับ ไปคูณกับตัวตั้งในแต่ละหลักเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เจ็ด ตัวนี้มีค่าเป็น เจ็ดสิบ ดังนั้นจะใส่ศูนย์ไปก่อนหนึ่งตัวต่อไปนำเจ็ดคูณกับ สี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง ต่อไป เจ็ด คูณ สาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทด สอง กลายเป็น ยี่สิบสาม ใส่ สาม ทด สอง ต่อไป เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า ทดอีก สอง เป็น สามสิบเจ็ด ต่อไปเราจะนำผลคูณทั้งสองบรรทัดนะครับ มาบวกกัน เริ่มจากหลักหน่วยนะครับ แปด บวก ศูนย์ ได้ แปด หก บวก แปด เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ศูนย์ บวก สาม ได้ สาม ทดอีก หนึ่ง เป็น สี่ ต่อไปนะครับ หนึ่ง บวกกับ เจ็ด ได้ แปด และ สาม ตัวสุดท้ายไม่มีตัวบวกก็ได้ สาม ดังนั้น ห้าร้อยสามสิบสี่ คูณกับ เจ็ดสิบสอง จะได้คำตอบเท่ากับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นั่นเองครับต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะครับ สิบห้า บวกกับ สิบเจ็ด ลบกับวงเล็บเปิด แปด คูณ สอง วงเล็บปิด นักเรียนรู้ไหมครับว่าในข้อนี้เรามีวิธีการคิดอย่างไร เจ้ายีราฟตัวนี้บอกว่าข้อนี้ตอบ สี่สิบแปด เราลองมาดูวิธีคิดของเจ้ายีราฟตัวนี้กันครับ เริ่มจากนำห้าบวกกับ สิบเจ็ด ได้คำตอบเป็น สามสิบสอง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลบกับวงเล็บเปิด แปดคูณสอง วงเล็บปิดเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนำ สามสิบสอง มาลบกับ แปด ได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็คูณ สอง ต่อท้ายเหมือนเดิมนะครับ และสุดท้ายก็จะนำ ยี่สิบสี่ มาคูณกับ สอง ซึ่งได้คำตอบเป็น สี่สิบแปด นั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีคิดของเจ้าสิงโตตัวนี้บ้างนะครับ เริ่มจากนำแปดไปคูณกับ สอง ได้คำตอบเป็น สิบหก ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น สิบห้า บวกกับ เจ็ด แล้วก็เครื่องหมายลบนะครับ ต่อไปนำ สิบห้า มาบวกกับ สิบเจ็ด ได้คำตอบเป็น สามสิบสอง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลบกับ สิบหก เหมือนเดิม ต่อไปนำ สามสิบสอง มาลบกับ สิบหก เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น สิบหก นั่นเอง จากโจทย์ข้อที่ผ่านมานะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเจ้ายีราฟและเจ้าสิงโตนะครับ ได้คำตอบไม่เหมือนกันทั้งที่โจทย์นั้นเป็นข้อเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนนั้น เราจะมีการตั้งข้อกำหนดนะครับ ร่วมกันนั่นก็คือ หนึ่ง ถ้ามีเครื่องหมายวงเล็บนะครับ เราจะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนและ สอง นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องหมายวงเล็บ เราจะเริ่มจากการหาผลลัพธ์ของการคูณหรือการหารก่อนนะครับ โดยเริ่มทำนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ และต่อไปถ้าหาผลลัพธ์การคูณหรือการหารเสร็จแล้ว เราก็จะหาผลลัพธ์ของการบวกหรือการลบ เริ่มจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันครับ จากหลักการที่เราได้พูดไปข้างต้นนะครับ ดังนั้นเราจะสามารถสรุปได้ว่าเจ้าสิงโตนั้นตอบได้อย่างถูกต้องนั่นเอง โดยเจ้าสิงโตนะครับจะเริ่มทำจากในวงเล็บก่อนก็คือ แปด คูณกับ สอง นะครับ ต่อไปก็จะเหลือแค่เครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบในบรรทัดที่สองนะครับ จึงนำ สิบห้า บวกกับ สิบเจ็ด แล้วก็นำไปลบกับ สิบหก นั่นเอง ก็จะได้คำตอบเป็น สิบหก นะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจคำตอบได้โดยการใช้เครื่องคิดเลขนะครับโดยเครื่องคิดเลขที่คุณครูเอามาให้ดูนี้จะสามารถใส่เครื่องหมายวงเล็บได้นั่นเอง ซึ่งหากเราไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ที่สามารถใส่วงเล็บได้ เราก็สามารถกดตามขั้นตอนที่ถูกต้องได้นั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่สองนะครับ วงเล็บเปิด สองหมื่น เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม ลบกับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม วงเล็บปิด คูณกับ สี่ ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มจากการทำในวงเล็บก่อน นั่นก็คือนำ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม มาลบกับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม จะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง ต่อไปขั้นตอนที่สอง เราก็จะทำคูณกับ สี่ นั่นเองครับ นั่นก็คือนำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เป็นคำตอบที่ได้จากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นำมาคูณกับ สี่ จะได้คำตอบเป็น สี่พันหกร้อยสี่สิบ ซึ่งตรงกับการกดเครื่องคิดเลขในการตรวจคำตอบนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่สามนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ด บวกกับวงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า วงเล็บปิด เราจะเริ่มจากการทำในวงเล็บก่อนนะครับ นั่นก็คือนำ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า ก็จะได้คำตอบเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะนำ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ด มาบวกกับ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตรงนี้คุณครูจะนำ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ด จะเป็นตัวตั้ง แล้วก็บวกด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับ แต่ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ นักเรียนจะสลับที่กันไม่ได้นะครับ ซึ่งจะได้คำตอบเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบห้า และเราตรวจคำตอบโดยการใช้เครื่องคิดเลขเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งได้คำตอบตรงกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สี่ครับ วงเล็บเปิด สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวกกับ หนึ่งหมื่นแปดพันสิบเจ็ด วงเล็บปิด ลบกับวงเล็บเปิด สองพันหนึ่งร้อยแปด คูณกับ ยี่สิบสาม วงเล็บปิด ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะเริ่มจากการทำในวงเล็บด้านหน้าก่อน นั่นก็คือนำ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า มาบวกกับ หนึ่งหมื่นแปดพันสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งได้คำตอบเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะทำวงเล็บด้านหลังนั่นเอง คือนำ สองพันหนึ่งร้อยแปด มาคูณกับ ยี่สิบสาม จะได้คำตอบเป็น สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งเราจะมีวงเล็บอยู่ทั้งหมด สอง วงเล็บนะครับ และก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง เราจะนำคำตอบที่ได้จากวงเล็บด้านหน้านั่นก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มาลบกับคำตอบที่ได้จากวงเล็บด้านหลังนั่นก็คือ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จะได้คำตอบเท่ากับ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองครับและเมื่อเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อตรวจสอบคำตอบก็ได้คำตอบที่ตรงกันนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ลบกับ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บวกกับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปด ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะครับ จะเป็นแบบไม่มีวงเล็บนะครับ เราจะพิจารณาทำตามขั้นตอนโดยทำจาก หนึ่ง ในวงเล็บให้หมดก่อน ต่อไปขั้นตอนที่สองก็จะเป็นการคูณหรือการหาร ซึ่งในข้อนี้ไม่มี ดังนั้นเราจะเริ่มจากการทำเรื่องการบวกหรือการลบเป็นอันดับแรกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็จะทำจากซ้ายไปขวาเริ่มจากนำ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มาลบกับ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งได้ผลลบเท่ากับ แปดพันสามร้อยยี่สิบแปด ต่อไปขั้นตอนที่สองก็จะนำมาบวกกับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปด นั่นเอง ซึ่งได้คำตอบเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครับ ตัวอย่างที่หกนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ลบกับ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง หารด้วย สามสิบเอ็ด ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มจากการทำเครื่องหมายวงเล็บก่อน แต่ข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายวงเล็บ ก็จะเริ่มจากการทำเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารก่อนนั่นเอง ดังนั้นจะนำ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง มาหารกับ สามสิบเอ็ด เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเองครับ จะได้ผลหารเป็น เก้าร้อยแปดสิบสอง นั่นเอง ต่อไปนำ หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มาลบกับคำตอบที่ได้ในขั้นตอนที่หนึ่งคือ เก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งลบกันแล้วได้คำตอบเป็น หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่เจ็ดนั่นเอง สามหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบ ลบกับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หารด้วย สิบสอง คูณกับ ห้าสิบสอง ซึ่งหากไม่มีวงเล็บแล้วเราจะพิจารณาจากการทำเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารเป็นอันดับแรกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจึงจะทำเครื่องหมายหารก่อนเริ่มจาก นำ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มาหารด้วย สิบสอง ซึ่งได้ผลหารเป็น สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ และต่อไปขั้นตอนที่สองก็จะนำ สี่ร้อยห้าสิบหก มาคูณกับ ห้าสิบสอง นั่นเอง ซึ่งจะได้ผลคูณเท่ากับ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง นั่นเองครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เรายังเหลือเครื่องหมายลบอยู่ ดังนั้นในขั้นตอนที่สาม เราจะนำ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบ นำมาลบกับคำตอบที่ได้จากขั้นตอนที่สอง นั่นก็คือ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง นั่นเอง ซึ่งได้ผลลบเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปด และตรงกับเครื่องคิดเลขที่เราใช้ในการตรวจคำตอบนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนทุกคนสำหรับการเรียนในวันนี้เรื่องการบวกลบคูณหารระคน ซึ่งจะมีหลักการในการทำก็คือ หนึ่ง คือการทำในวงเล็บก่อน สอง ต่อด้วยการทำเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารเป็นลำดับที่สอง ทำจากซ้ายไปขวานะครับ และลำดับสุดท้ายก็จะทำเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบนั่นเอง คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะนำความรู้ที่ได้ไปทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะครับ และพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ